สรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเตวิสุวิสุรัตนังยามะ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ขอพระภิกษุทั้งหลายจงสวดพระปริตรอันเป็นมงคล เพื่อป้องกันสมังคลังวิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพโรควินาศายะปริตังภูตมังคลัง
ปริตวานามิตังเมตตามนันตา อวิกิต ธัมมุ ตัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัสสะเวทิตาโพวิญโยเหติสุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโย ธัมมังปณิเทเต ปะทะ กินา ปะทะกินา
สากลของโลกเลยทีเดียวนะครับ เราต้องภาคภูมิใจในพุทธศาสนาของเรา ก็เชิญชวนทุกคน
โดยมี อาจารย์ทัศน์ครับ เป็นผู้เปิดพิธี คือจะชงเองทั้งหมดก็ไม่ได้เดี๋ยวก็หาว่า ทำเองทุกอย่างโดยปกตินะครับก็ถ้าไปที่อื่นก็จะทำเองครับ พองานตัวเองก็ต้องให้อาจารย์ทัศน์ทำให้ แล้วก็ได้ความอนุเคราะห์จากคุณแม่นิรันดร์นะครับเป็นผู้ดูแลบายศรีเปิดฤกษ์ ก็พิธีนี้ที่เกิดขึ้นด้วยและเนื่องจากในวันพรุ่งนี้ก็ได้ความอนุเคราะห์จากช่อง พี เอส ไอ ร้อยจริงๆมีหลายช่องแต่ต้องบอกช่อง พี เอส ไอ ร้อยจะเป็นการถ่ายทอดการสอนแล้วก็เป็นแบบการสอนด้วย นะครับ ก็จะดูอาจารย์อีกต้องดู พี เอส ไอ หกสิบหก นะดูอาจารย์ประกายต้องดู ทรู หกสิบสอง กับ พี เอส ไอ ร้อย อาจารย์อีกที่
ปริตวานเมตังขเมตาภทัน ตา อวิกิตากิตาปริตังพนัน ตุวสาธุสัพเพกาเมจารูเป กิริคารตเตจันตริเควิมหา เน อีเประเทจะคาเม ตรุวนาคาหาเนเทหวันทู มิ เอเตภูมาจายันตุเทวา ชละทลวิสเมยะคะคันทพนาคา ติทันตาสันติเกยัง มุนิวารวัจนังสาธุเมสุนัน ตุ ธัมมสนวากาโลอายัมพทันตา ธัมมสนวากาโลอกยัมพทันตา ธัมมสนวากาโลอายัมพทัน ตา สาธุสักเคเทพยาเจ้าที่อยู่ในช่อชั้นฟ้า และกามสวรรค์กาเมผู้อยู่ในกามภพ จารูเปอนันทจังหวัดวงศิริฆาตเตผู้อยู่ในห้วงอมทุกขอบเขตและขุนเขา จันตริเขเทพยดาที่อยู่เนืองแน่นอยู่ในอากาศวิมาเนผู้ทรงสถิตอยู่ในวิมานรัตนมณเฑียร เทพที่ประทับผู้ทรงสถิตอยู่ในเกาะแก่งน้อยและเกาะแก่งใหญ่ อีกทั้งพระฤาษีมุนีโยคีพราหมณ์ทุกแห่งหน ที่ท่าน ศักดิ์สิทธิ์เหล่ามวลมนุษย์ที่ได้กราบไหว้สักการะบูชา บรรณาธิการถวายธรรมสังจงนำทิพยานมาเป็นสักขีพยานในการกระทำพิธีปลุกเสกในครั้งนี้ด้วยเถิด เริ่มเบิกฟ้าในการณบัดดลเถิด โอมสกตวาธรณีนาถังเมตังเมตังปฐวีนามังเทวานังภูมัสสานังเมตังเมตังอลุกเทวตาโอสภาลสังสัพพเทวตาอนุรักขันตุปฐวีอาโป วายโยเตโชสัพพทุกขังวินัสสันติโอ้ข้าแด่พระแม่ธรณีผู้ทรงมีพระเมตตาและเทพยดาเจ้าทั้งหลาย ผู้ทรงผู้เป็นรักษาแผ่นดินถิ่นมนุษย์และท่านผู้มีฤทธิ์เป็นพระภูมิเจ้าที่เจ้าที่เจ้าทางผีบ้านผีเรือนเทพยดาและอารักษ์ผู้พิทักษ์รักษาและผู้พิทักษ์รักษาดินน้ำลมไฟบนโลกมนุษย์นี้ขอจงเบิกพระแม่ธรณีสัพพมงคลจงบังเกิดเปิดบารมพิธีตามดิถีมหามงคลเถิด โอมอุริจารัสมิงทิสาภาเคสันติภูตามหิธิกาเตปิตุมเห อนุรักขันตุอโรคเยสุเขนะ ทักขิรัสมิงทิสาภาเคสันติเทวามหิธิกาเตปิตุมเห อนุรักขันตุอโรคเยสุเขนะจะปัจฉิมัสมิงทิสาภาเคสันตินาคามหิธิกาพระกุมารากุมารีทั้งหลายเทพยดาเจ้าทั้งสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินขอจงโปรดได้ยินลูกวิงวอนเสด็จมาธโมสรสันนิบาตซึ่งค่อยเสด็จมาทุกพระองค์ณการบัดเดี๋ยวนี้เถิด
ด้วยวาจาการกระทำสิ่งใดก็ตาม นะครับเดี๋ยวเราพูดตาม พูดตามผมนะครับสาธุ ข้าพเจ้าทั้งหลาย นวจิตตัง สาธุกัมมานัง มโนกัมมัง วโรปสิทธะ นวจิตโต นิมิต นวถายะ เจริญศรี จิตโต อโหสิ สาธุ ครับพนมมือไว้ก่อน ขอให้ดังนะพี่นะ กายังจัตตังนิมิตกายเยนานิมิตกตังพรังวสุทิเม เอหิเอหิปัตเต เอหิเอหินิมิชาเนจัตตาเนนราชายาวสุติเม วะเอสุตังเอกัง สมายังภะคะวาสวัตถิยังไมราชานาวเน เทวนาพุเทเทวนาจิเตเทวาสังหติตาเน เคหังปะเต ทิเม สาธุกาเย จิตตาทานัง นิมิตทานัง สาธุ จิตตังสาธุธัมมรยาวันตังสาธุนิมิตกายังจัตเทวาจิตเตเทวานิมิตกาเยจัตตาตังนิมิตกายังสุติตเมราชาชีวิตังราชาจิตตาทานังราชาชีวิตานิมิตกายังจโยโพธิกปังสุทิธรรมนิมิตกายเยนะจุติธรรมาธรณียายาวาสุติธรรมเมตติยายะปเต เตเทวานิมิตกายังจะยัง สาธุ ปิจิตาธรรมโมโพธิกัปปังยาวะจิตตังยาวะนิมิตกายังจัตตังตรณนิมิตกาเยจัตตาเนอย่าได้มีมารใดๆ เข้ามาก้ำกาย อย่าได้มีศัตรู เข้ามาก้ำกาย อุปสรรคใดๆ ผ่านพ้นไป กายเยติ จิตตธารนัง กายเยนวะจิตตัง อาทิตตระยะ
อาทิตตระยะ
วิสิทธิตานัง
วิสิตานัง
ปัจเจ
ปัจเจ
กายเยสิตัง
กายเยสิตัง
นิมิตกายัง
นิมิตกายัง
จุติธัมมัง
จุติ
อาวยะ
จุติทาวยะ
สุทธิธัมมัง
สุทธิธัมมัง
นิมิตกายเยนะ
นิมิตกายเยนะ
นิมิตกายัง
นิมิตกายัง
สุทธิธัมมัง
สุทธิธัมมัง
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
เออชื่อนามสกุลครับ
นายแดงจันทร์ขามป้อง
อยู่บ้านเลขที่
อยู่บ้านเลขที่สามแปดหกทับเจ็ดหมู่สอง
บ้านของข้าพเจ้า เป็นเคหสถาน
เป็นเคหสถาน
ขอให้อยู่แล้วเข้าออก ด้วยชัยภูมิทั้งหลาย ผิดพลาดประการใด
พลาดประการใด
ขอท่าน โปรดรับรู้ มีพระอาทิตย์เป็นพยาน ในการเข้า ต้องสูญสิ้น
ต้องสูญสิ้น
อย่าเข้ามาแพร่งพาย
เข้ามาแพร่งพาย
ให้ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ก่อเกิดความเสียหายจิตตังสัพพะธารณังจิตโตเทวพุตโตเทวจิตตาโนนาราชาโยจิตโตเกิดปัญญาแตกฉาน ให้ข้า มีทรัพย์มีสีมีภูมิพ้นทวีปัญญาล้ำเลิศเกิดมีณบันดล นิมิตจัตตังเทวจิตตาธารณัง วุฒิภาวจิตังสีติจัตตานาระยาวันจิเต หากสิ่งใดเกิดขึ้น ให้ข้าผ่านพ้น อันประสิทธิ์ประสาท ให้ก่อเกิดกำเนิดแห่งตัวตนจิตตังธารณังจิตตัง นิมิตจุติธารณัง สาธุจิตตัง สาธุครับ ข้าพเจ้า บัดนี้ ขอพรอันประเสริฐ เกิดขึ้นแก่ตัวข้าพเจ้า สิ่งหนึ่งสิ่งใด ก่อเกิด ให้ข้าพเจ้า มีทรัพย์อันพูนผล มีความประเสริฐมากล้น มีความเจริญก้าวหน้า ผู้มีพระคุณทั้งหลาย ให้ข้าพเจ้า ได้น้อมนำกาย เกิดขึ้น แก่ตัวท่านอนันต์ บัดนี้ บ่วงกรรมใดๆ ที่เคยกระทำไว้ ต่อผู้มีพระคุณทั้งหลาย รับรู้ด้วยฌาน รับรู้ด้วยปัญญา ขอพรอันมีบารมีเป็นที่ตั้ง ให้ข้าพเจ้าณบัดนี้ด้วยเถิด สาธุ เอหิตาสาธุธัมมานังนิมิตายังกัตตานันราชยังวะโยเม
เทวาจิตโตเอธรนาวจิตังนรขายาวายจิตโตโนโพธิกปังสาธุโนพันเตจิตานังอารยาวจิตังวุฒิภาวะจิตาโนโพธิกปังสาธุโนพันเตติจาธรรมังจยกปังสาธุภูมาจริยังนิมิตาเยนะภูมาจตังภูมาเนธรรมเนภะกยังจิตตังพลังนิมิตาเยภะพรหมายาวันเตภมมายาเนภนาคานาคีกุมาลากุมาลีจิตเตภะเรียวเสติเนตา
นิกายเยนะสุติธรรมัญจายาวะสุติธรรมัญจานิมิตกายเยจัตตาเนเอหิเอหิจิตเตเอหิเอนิมิตเตจัตตาเนภาวะจิตตังสโนโพธิกปังสัสโนพันเตนิมิตกาย
นะสุติธรรม
ยากปังสัสโนพันเต
สุโนสาธุโน ยะสัพพุโนกายา เตโสติจัตตัง เตโสตินิมิตตังจาเยโพธิกปังสัพพุโนโพธิกปังจาตุติธรรมังตุติธัมโม เอตังเอหินิมิตติกาเยนะสาธุ สาธุโนปฏิภาณนิมิต